เอาเราได้เล่นเล่นหรือเปล่า เล่นเล่นถึงเลเวลเท่าไหร่แล้ว
ทำไม่ได้แล้ว
เหรอ
ก็เล่นเล่นบ้างแหละว่าพอตอนที่เรา
เล่นบ้างแต่ว่า
ก็เล่นบ้าง
เออแต่ว่าแต่ว่าอะไรแต่ว่า
แต่ว่า
ไม่อะ ให้เบลลากเสียงแบบมุกนะมันก็ไม่ใช่เสียงแบบมุก
เออ
ก็เล่นบ้างแต่ว่า
ใช่ไง
แต่ว่าแต่ว่า
พี่ก็งงเฮ้ย น้องมันบอกว่ามันมาจากภาคเหนือนึกว่ามาจากแถวบ้าน
เออมันเน้อเหนือเนาะ
นึกว่ามาจากอีสาน
เออมันเหมือนมาจากอีสานมันไม่เหมือนมาจากภาคเหนือ
เออ ใช่เหมือนคนอยู่แถวร้อยเอ็ดแถว
เออใช่พี่มุก
ยโสธรไปงั้นอ่ะ
พี่มุกก็บอกว่าเหมือน
นั่นแหละ
มันเหน่อมันไม่ได้แบบ
มัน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 แบบอีสานอ่ะ
ทำไมเหนืออ่ะทำไมเหนืออ่ะไปติดใครมาบ้างมี
ไม่รู้อ่ะ
มันแบบเหมือนคนอีสานพูดช้าๆเออแล้วมาพูดพูดพูดภาษากลางอ่ะ
เพื่อนเพื่อน
มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อนเลย
อืม
เอาเหรอ
อืม
เอา
ก็อยู่กับเพื่อนที่
แล้วแม่พูดอย่างนี้ไหมแม่แม่ก็ไม่พูดพี่น้องก็ไม่พูดเอาแล้วไปเอามาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้
มันต้อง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 ได้รับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมามันถึงจะพูด
จริงเหรอก็ไม่รู้อ่ะว่าว่าติดใครมา
เอา หมายว่ามันเป็นสไตล์เป็นสไตล์นั่นแหละมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนมันหรอกเป็นอย่างนี้แหละ
ตายเป็นตาย ที่เราเป็นคนเหนือแต่เป็นพูดแบบหนึ่งจุฬา
สไตล์
แต่ว่าพูดอย่างนี้ทำงานพิธีกรไม่ได้นะต้องให้น้องเปลี่ยนถ้าแบบพูดเล่นพูดปกติโอเค
เอาก็ก็พูดก็เวลาพูดพิธีกรก็พูดอีกแบบหนึ่งเวลาพูดธรรมดาพูดอีกแบบ
มันพูดไม่ได้ไง
ไม่มันจะไม่ชิน
มันพูดไม่ได้เลยไง
มันก็พูดอย่างนี้คือ
มันจะแบบไม่ฉาฉานอ่ะ
เออต้องพูดให้ฉะฉานเพราะอีกหน่อยจะได้มีงานอื่นด้วยแต่ตา
เอาละ
ใช่มันทำไม่ได้สักที
ก็ไปฝึกอ่านไอ้ที่คุณครูโรจน์เอามาให้อ่ะ
พี่เต้ามามา
นะ
ไปฝึกอ่านไอ้ที่คุณครูโรจน์เอามาให้อ่ะ
บันไดลงบันไดอ่ะ
นั่นแหละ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  มันจะได้
แล้วแล้วคือมันแบบมันไม่มั่นใจด้วยเวลาพูดอ่ะ
มันไม่มั่นใจทำไมถึงมันไม่มั่นใจแล้วมั่นใจไม่พูดแบบเนี้ย
มันไม่มั่นใจ
มั่นใจ
ไม่ถ้าพูดกับเพื่อนอ่ะโอเคแต่ถ้าพูดแบบ พูดแบบแบบเป็นที่มันมีสาระ
มีสาระ คือเป็นคนไร้สาระ
วันที่ถังต้องบัฟด้วย
เอา
บัฟตลอด เวลา
เมื่อก่อนเป็นเหมือนมุกเหมือนกันแบบอะไรก็ค่ะแฮ่ค่ะแฮ่
เออทำไง
แต่
ไม่รู้อะ
พี่เคยเป็นมาก่อนไหมไม่เคย นั่งหลังห้องเลยเนี่ย คุณเรียน
นั่งหลังห้องไม่ใช่อะไรหลับ
คือเรียนงานที่ที่ห้องแตก
เออใช่แบบไม่ชอบเลยที่แบบต้องไปพูดหน้าห้องอะไรเงี้ย แบบไม่มั่นใจอ่ะ
แกงส้มหลายเฟอร์
แต่พี่แบบถ้าเบื่ออะไรมันไม่รู้เรื่องมันจะหน้าหน้าตามจะออก แต่ข้างหน้ามันจะเอองงแบบ ครับแต่มันจะงงงแบบงงแบบก็รู้เลยแหละว่าไม่รู้เรื่องอ่ะ ออกหางหน้าหน้าเหนื่อยก็จะแบบ เหนื่อยถ้าเบื่อเหนื่อยก็จะเหนื่อยหน้าเลยแบบเก็บไม่ได้อ่ะ
มุกทำหน้าเหนื่อยดิ
ง่วงก็
ถ้าเบื่อเหนื่อยก็จะแบบที่แอปหน้าไม่ได้อ่ะไม่เป็นแบบ
ไม่รู้อ่ะทำยังไงอ่ะ
หน้าอยากได้ผัดไอ้นี่เพิ่มอ่ะ เออ
ถ้าเหนื่อยเหรอ ถ้าเหนื่อยทำไง
เงา กับดอยกับดอยด้วยพี่
หน้าเหนื่อย หน้าเหนื่อยกับหน้าง่วงมันเหมือนกันปะ
ง่วงอ่ะ
หน้าเหนื่อย
หน้าเพลียเพลียง่วงนั่นแหละนั่นเหนื่อยอะไรมันง่วงง่วงมันเหนื่อย
แพ้กัน
อันเดียวกัน
ยังไม่ได้กินอันนี้เลยอ่ะ
ฉันเก็บไว้แล้วอ่ะ
เก็บไว้ยัง
ยัง
เอาดิกินด้วยกัน พี่ยังไม่เคยชิม
จะกินกับฉันก็ได้
อร่อยอร่อย
ฉันแต่งกลอนให้ เอ เอฟ สิบ ได้แล้วล่ะ
โอ้โห
เอ้า
ฉันได้
ฉันแต่งเพลงแล้ว
ก็แต่งเพลงอันนี้แต่งกลอน
ชอบแต่งกลอน
อ่าแต่งกลอนว่าไง
เด็กๆแบบตอนวันสุนทรภู่อะไรเงี้ยเขาจะมีแบบให้แต่งกลอนส่งนะภาษาไทย
เฮ้ ยสุดหล่อมากเลยสุดหล่อ
แต่งให้เพื่อนคิดคนละยี่สิบ
ไม่กินข้าวเหรอกินไหม
เลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินนิดนึงเออไปกินไปกิน
ได้ตังค์กินขนมเนี่ย
น่าเงินแต่เด็กเลยนะ
อืม แกชิมเดี๋ยวไปแช่เย็นพี่ว่าแช่เย็นหน่อย
ไม่มีแล้วเหรอ
แต่ว่ามีคนเบิ้ลมาวะตรงนี้
อืม
ชิมกัน อร่อยจริง
แป๊บนึงเคี้ยวก่อน
ฉันสามารถกินของหวานบวกกับ
อร่อยอร่อย
เอาได้ แช่เย็นเดี๋ยวเนาะ นะฟินไม่อยู่ ใช่
ทำไมต้องหมดด้วยอ่ะ
โอ
จะต้องหยิบ้ มาก่อนจากของหวานบ้านนี้ไม่ได้
ใช่ แกเดี๋ยวเอาไปเขียนวีแล้วก็วาง
วี
วิ